สวัสดีค่ะกุ๊บกิ๊บนะคะเพจโตโยต้าขายดีเซลล์กุ๊บกิ๊บค่ะวันนี้นะคะกุ๊บกิ๊บใส่เสื้อลายดอกต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะคะกิ๊บค่ะวันนี้อยู่กับรถ TOYOTA YARIS Hatchback ห้าประตูด้านหลังนี้แล้วนะคะคันนี้นะคะเป็นสีขาวสียอดฮิตของคนไทยค่ะนิยมนิยมค่ะสีขาวคันนี้นะคะกิ๊บจะบอกว่าเมื่อกี้นะคะตอนที่กิ๊บเช็คอ่าเช็คความเรียบร้อยนะคะของรถลูกค้ากุ๊บกิ๊บคันนี้นะคะจะบอกว่าพอเปิดประตูเข้าไปอะค่ะกลิ่นมันใหม่กลิ่นใหม่จะบอกว่าใหม่ยังไงอะคือแบบแบบอยากให้มาดมด้วยกันนะคะมันใหม่จริงๆค่ะแบบว่าลูกค้าที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะอยากจะให้แบบรีบตัดสินใจมาดมกลิ่นรถใหม่ด้วยกันไปเลยละค่ะ <laughs> แต่ต้องกับเซลล์กุ๊บกิ๊บเท่านั้นนะคะอาชีพของลูกค้ากุ๊บกิ๊บคันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวบอกราคาตัวรถก่อนรุ่นที่กิ๊บกำลังจะส่งมอบนะคะเป็น Yaris Hatchback ห้าประตูค่ะราคาตัวรถอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทเป็นตัวสปอร์ตนะคะตัวสปอร์ตเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีไฟตัดหมอกกุ๊บกิ๊บก็แถมไฟตัดหมอกให้เบาะได้เบาะหนังค่ะกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะคะชุดแต่งรอบคันนะคะล้อแม็กนะคะชุดสเกิร์ตนะคะคิ้วกันสาดเบ้ามือจับกุ๊บกิ๊บแถมให้หมดเลยโปรโมชั่นรถยาริสจ่ายเพียง สามพันเก้าร้อย บาท สามพันเก้าร้อย จริงๆค่ะ สามพันเก้าร้อย ได้รถกลับบ้านไปเลยประกันแถมพรบแถมจดทะเบียนแถม สามพันเก้าร้อย ไม่จ่ายจุกจิกไม่จ่ายเจ๊าะแจ๊ะไม่จ่ายเพิ่มเติมจ่ายเพียง สามพันเก้าร้อย เอารถกลับบ้านได้เลยนะคะเฮ้ ไปค่ะน้องเล็กนะคะกิ๊บเล่าให้ฟังก่อนอ่ะตามมาพร้อมกันลูกค้ากุ๊บกิ๊บนะคะกำลังเซลฟี่อยู่กันด้านนู้นเลยนะคะน้องเล็กค่ะมีอาชีพนะคะเป็นอ่าเขาเรียกไงคะร้านเสริมสวยอ่าน้องเปิดร้านเสริมสวยคนเดียวอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะแล้วก็ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำมีภาระมีภาระรถแล้วคันหนึ่งมีวีออสอยู่ที่บ้านคันหนึ่งนะคะ
Okay.
ก็สามารถซื้อคนเดียวได้ทีนี้น้องน้องเล็กรอแล้วนะคะพร้อมครอบครัวค่ะเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของน้องเล็กนะคะว่าทำไมถึงเลือกเซลล์พี่กุ๊บกิ๊บทำไมถึงเลือกรถโตโยต้าค่ะน้องเล็กมาแล้วถึงคิวน้องเล็กแล้วสวัสดีคุณแม่อีกครั้งนะคะสวัสดีน้องเล็กอีกครั้งหนึ่งค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวโตโยต้านะคะคุณแม่อ่ะพี่กิ๊บขออนุญาตวางไมค์ก่อนวันนี้นะคะน้องเล็กมาจากจังหวัดอะไรคะเพื่อนๆทางบ้านเราฟังอยู่ค่ะ
จังหวัดจังหวัดสระบุรีค่ะ
อยู่สระบุรีนะคะมีอาชีพทำอะไรคะน้องเล็ก
ค่ะ ทำเปิดร้านเสริมสวยค่ะ
โอเคทีนี้ของคันน้องเล็กเนี่ยซื้อต้องใช้คนค้ำไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช้คุณพ่อเนาะ
ใช่พ่อค่ะ
คุณพ่อกู้ร่วมกัน
ใช่ค่ะ
อ่าน้องเล็กมีภาระรถอยู่หนึ่งคัน
ค่ะ
เนาะคุณพ่อกู้ร่วมจบแค่สองคนพ่อลูก
ใช่
แค่นั้นเอง
ง่ายมาก
ง่ายมากทีนี้พี่กิ๊ฟพูดคนเดียวเยอะแล้วนะคะคุณแม่หนูพูดเยอะเลยเดี๋ยวให้น้องเล็กพูดนะคะว่าทำไมถึงเลือกพี่กุ๊บกิ๊บนะคะทำไมถึงเลือกรถโตโยต้านะคะอ่ะน้องเล็กเอาไมค์ใกล้ๆเลยค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ที่เลือกพี่กุ๊บกิ๊บนะคะคือพี่กุ๊บกิ๊บอ่ะคือช่วยดันทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่าหนูก็ไปดูที่อื่นหลายที่แล้ว
อ๋อ
เออเขาเขาไม่ค่อยแบบว่าดูแลเราเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พี่กิ๊บอะดูแลทุกอย่างใช่
ประทับใจไหมคะ
ประทับใจค่ะ
พี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องเล็กด้วยนะคะขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้วันนี้นะคะ
ค่ะ
แม่หนูขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวโตโยต้านะคะ ขอให้น้องเล็กนำรถคันนี้นะคะ ไปหากินร่ำรวยเฮงๆรับแต่เงินรับแต่ทองรับแต่ความสุขนะคะ
ค่ะ
คุณแม่
ค่ะ
ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ ได้ค่ะวิขออนุญาตนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจรถโตโยต้าทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าอาชีพอะไรรายได้เท่าไหร่นะคะ ไม่มีคนค้ำไม่เป็นไรค่ะ บอกพี่กุ๊กกิ๊บนะคะ พี่กุ๊กกิ๊บดูแลดีไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ โทรเบอร์พี่กุ๊กกิ๊บเบอร์เดิมนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด ค่ะ ช่องทางการติดต่อก็จะขึ้นอยู่ด้านล่างและด้านล่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ให้มาเป็นลูกค้าคนพิเศษกับกุ๊บกิ๊บนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรา bye bye เพื่อนๆทางบ้านด้วยกันค่ะ แม่ bye bye กล้องให้หนูหน่อย bye bye ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะแม่ <laughs> ไม่เป็นไรเลย สโลแกนของพี่กุ๊บกิ๊บนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไปค่ะลูกค้าพร้อมค่ะ เซลล์กุ๊บกิ๊บน่ารักไม่กักของแถมเย้ ขอบคุณนะคะ ดีใจค่ะที่ได้ส่งมอบความสุขต้อนรับเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะคะ โปรดีๆนะคะ มีที่กุ๊บกิ๊บที่เดียวค่ะ ยินดีดูแลนะคะ บ๊ายบายค่ะ